สวัสดี เอฟ ซี ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ ไปอัปเดตกัน สองบ้านคนสีเขียว ผ้าม่านเขาสีเขียวนะ เดี๋ยวเรามา อัปเดตโอ้ดูนะ โครงหลังคาขึ้นแล้ว สวัสดีครับพี่มวยนะคะ คุณลำไยสวัสดีค่ะ นี่ค่ะ เรามาอัปเดตล่าสุด นี่สวยงามมากเลยนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วห้องน้ำบ้านเสือพาไป ส่วนป้าในบ้านก็ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหลังคามุงหลังคาอะไรเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะเหลือแค่มุงหลังคาตรงห้องน้ำเสือ เออย่าชิไปไหนเงียบเชียว เหรอ นะเมื่อวานนี้ได้ยินอินทิราบอกว่าฉลอง อินทิราเจ้าฉลองโอ้คอยทักเจ้าตั้งนานเจ้าไม่เห็นข้อความคอย คอยไปฉลองอะไรกันจะไปกินด้วย <laughs>
กินแค่สองคน
เอากินกันสองคนเองเหรอ
ส่วนตัวส่วน
โอ้ <laughs> กินส่วนตัว
จากป้าส่วนตัว
<laughs> อ่ะนี่นะคะเมื่อวานก็ ลุงช่างก็พาทีมเอ่อวุ่นวายการช่างนะมาช่วยตาอ่อนเนาะ นะคะตาอ่อนทำคนเดียวก็ไม่ไหวนะ เอฟ ซี ก็ช่วยกันวันเดียวก็เสร็จฮะ
เดี๋ยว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 
ช่วยกันวันเดียวก็เสร็จนะคะดีใจกับป้าที่บ้านได้ครัวที่สวยงาม
ถ่ายนะ
สวยมากเลยเมื่อวานดูจากกล้องนะคะสวย
ไม่ให้ถ่ายนะ
เออจ๊ะอะไรนะ
ไม่ให้ถ่ายนะ
ทำไมอ่ะอ๋ออ๋อมีน้อยมา <laughs> ไม่เจ้าทำเสียงนี้คอยรู้เลย
เสียงมินน้อย เสียงมินน้อยไง
ไม่ ไม่ถ่ายนะ
เอ็นเอ็นจึงเตือนอนุมือเคย
อืม อืม
เกิดอะไรขึ้น
ฮะ
ตกใจอะไรเหรอ
ตกใจป้าไทยบ้านคนดูหกร้อยบอกว่าเลี้ยงฉลอง
อ๋อ
ฉลองเขาบอกว่าฉลอง
เออเรา
เราเราก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกฉลองอะไรป้าไทยบ้าน
ว่า เออ
เขาก็เขาก็เขาก็ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครนะ
คอมเมนต์เยอะ
เออคอมเมนต์เนี้ยเขาบอกอ่านไม่ทันอ่านไม่ทัน
คอมเมนต์เยอะอ่านไม่ทัน อ่านไม่ทัน
เออเขาบอกเสือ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 ก็เปิดประตูนี้มา
อืม อืม
เสือเสือมาดูมาดู
อืม
มาดูเร็วเนี่ยคนดูเยอะมากเลยหกร้อย
เออ จริงเมื่อคืนคนดูไลฟ์สดป้าที่บ้านหกร้อยกว่า
หกร้อย เออ อืม
อืมก็นี่ไงเขาฉลองหลังคาครัวใหม่
ฉลองอะไรอ่ะ
อ่าเขาก็ฉลองส่วนตัว
อ๋อฉลองส่วนตัวกับตาอ่อนนะ
เออ เขาฉลองส่วนตัวกันสองคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าห้องน้ำเสือก่อน
ให้เวลาเขาหน่อย
เอฟซี
ตอนกำลังจะกลับกรุงเทพแล้ว
อ๋อตาอ่อนจะกลับกรุงเทพแล้วจ้ะ
ใกล้เวลาจะกลับแล้ว
โอ้ขอบคุณค่ะ
สี่เส้นนู่นนะ
โอ้โห
ก็มีเสา
สวยเลยเนาะ
นะแล้วก็
เอ อย่างนี้
แดงข้างบนนะ
อย่างนี้ป้าไทยบ้านก็ทำขนมทำอะไรได้เลยนะเนี่ย
แล้วเราไปทำคนเดียวนะหลังจากนั้นก็
เนี่ยเดี๋ยวเราว่าจะรอกินขนมป้าไทยบ้านนั่นแหละ
ทีมช่าง วุ่นวายการช่างช่วยกันรวดเร็วมากนะแป๊บเดียวสำเร็จนะฮะ
เพราะว่าไปป้าไทยบ้านบอกจะทำขนม
ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงมันถ่ายคลิปแทบไม่ทัน
อืม เมื่อวานนี้เรามาโอ้โหแทบไม่ทันเลย
เออเร็วมาก
เหลือแผ่นที่แปดแล้ว
เออ
ลุงช่าง วุ่นวายการช่างอ่ะ
นะเรามาถึงเนี่ยเขาเสร็จเกือบจะเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะ
เออ เปลี่ยนไปแต่ละนี้เลยเนาะวุ่นวายการช่างเลยไง
ครับ
อืม เดี๋ยวเราจะมาตามเก็บขวดนะ เอฟ ซี เราเจอขวดเยอะแล้ว
นะแล้วก็วันนี้ นะวันนี้น่าจะนะ ไปซื้อเหล็กมาเพิ่มนะต่อเติมห้องน้ำนะ
ไปซื้อเหล็กมาเพิ่ม
แล้วก็เดี๋ยวจะคุยกับลุงช่างด้วย
อืม เออ คุยเรื่องอะไร
เดี๋ยวจะคุยกับลุงช่างด้วยเรื่อง
ว่า
เรื่องให้ทำต่อ
ฮะต่ออะไรอีก
ต่อนี่ไงต่อจากบ้านพี่เสือมาเลย
อ๋อ ต่อเหมือนป้าไทยบ้าน
อืม
สวยเลยเนาะ
คือ อย่างที่ทุกคนบอกอะถ้าไม่ต่อเนี่ยเวลาฝนตกมันลำบากนะจะเข้าห้องน้ำยังไง
เออ ใช่ เอา หางบประมาณเพิ่มอีกแล้ว
มันก็จะลำบากนะอืม
เออ เอา ต่อเติมนะ นี่ เสือจะต่อเติมด้านหลังเนี้ย
แล้วก็ด้านข้างนี้ก็ต้องต่อนะพูดถึงเนี่ยไม่ไม่งั้นไม่มีที่ตากผ้า
เนี่ย อ่านี่น่ะ นี่น่ะ
ใช่
เออ ที่จริงก็ต่อมาถึงนี่เลย เหมือนป้าไทยบ้านน่ะเสือ
มันจะได้เป็นพื้นที่ตากผ้านะ
เออ เนี่ย เอฟ ซีดูภาพเด้อ เนี่ย ถ้า ถ้าเสือพาไปไม่ต่อมันก็จะโล่งๆ โล้นๆ
เราจะมีพื้นที่ตากผ้าเพราะว่า
เนี่ยมันจะโล่งๆโล้นๆน่ะ
เราเป็นคนที่ซักผ้าด้วยมือ
เออ เออ ต่างพงตากผ้าอะไรก็ได้นะเสือนะถ้าต่อมาน่ะ
จะได้มีที่ตากผ้าอยู่ภายนอกเนาะนะฮะ
เออ โอ้ ชะอมนี่ก็ขึ้นเยอะจังเลย สวยงาม เนี่ย ต้องต่อเหมือนป้าไทยบ้านออกมาอย่างเงี้ย เอฟ ซี เห็นไหม น่ะ ต่อออกมามันก็จะสวยเนาะ อ่า
ให้เด็ก
แล้วเวลาตากผ้าฝนตกมาก็ไม่เปียกด้วย
ที่สวน
นั่นแหละ
เพราะที่สวนเป็น
อืม
ส่วนที่เป็นห้องน้ำ
นะเอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี เนาะ เออ จ้ะ พอดีมาอัปเดต นะ อัปเดตเพราะเมื่อวานนี้ลุงช่างก็ขึ้นเหล็กเชื่อมเหล็กเรียบร้อยแล้ว
เติมนะครับ ต้อง
นะคะ
ทำเองนะเกี่ยวกับห้องน้ำ
อืม ห้องน้ำเสือพาไปนะ อ่ะ สวัสดีน้องแอน สวัสดีจ้าคุณ อายูเอ็น คุณระดานาวี สวัสดีค่ะ คุณซัมซุง อ่ะ เก็บขวด เก็บขวด เอฟ ซี <laughs> ก็เป็น เอ่อ ทุกคนก็มีส่วนร่วมนะคะ ในการที่จะเขาเรียกว่าซื้อถุงขยะนะคะ โดยการสะสมขวดเนาะ นะ ใครบ้านใครมีขวดมีอะไรก็แยก นะคะ เราก็เป็นการช่วยพัฒนาลานองค์ปู่นะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะ ก็เป็นกิจกรรมของยูทูบเบอร์อีกทางหนึ่งนะคะ ที่เราร่วมด้วยช่วยกันนะมันเด้อพี่น้อง
เพราะต้นมันใหญ่มาก
โอ้ มันสูงมากแล้วคิดว่า
หัวก็ต้องใหญ่
คิดว่าหัวมันจะใหญ่ไหม ย่าชิ
หลังบ้าน
ย่า ไม่ ไม่ใช่แอบทำคลิปคนเดียวอีกนะ
เออแอบทำคลิปคนเดียวอีกนะ
อ่า เงียบเชียวเลย <coughs> อุ๊ย อุ๊ย เสือ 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 อ่ะ
เออจะเอาถุงนั้นมาไป
อย่า
ไม่ได้ไม่ได้เมื่อกี้ขุดไม่ได้หรอก
เอา ย่าชิไปแล้วย่าชิไปแล้ว
สาวออฟฟิศขุดไม่ได้
เออ เดี๋ยวดู ย่าจะใส่ผ้าถุงแบบนี้ไปขุดไม่ได้นะ
ไม่ได้เลย
เออ
เพราะว่า
นะ
ตอนป้าดาปลูกเรา
เนี่ย เอฟซี ดูที่ต้น ต้นมันห้านาทีนะมันสูงมากเลย
ตอนป้าดาปลูกเรายังไม่ถม พอดีป้าดามาปลูกแล้วค่อยถมทีหลังมันก็
เออ
นู่นแล้วมันก็ลึกนั่นแล้ว
โอ้นี่ไง นี่ไง นี่ไง นี่ที่เขาถมเนี่ย
ใช่
ข้าวที่แล้วย่าได้กินหรือยัง
ถ้าคอยขุดทั้งวันแน่
มากเลยเนาะ
แกแกแก
เออ
ฝั่งนู้นมันได้อยู่แต่มันมาฝั่งนี้
เออแกขุดฝั่งข้างล่างคราวที่แล้วอ่ะ
ข้างล่างแต่แต่ถ้ามาเอามาทางนี้มันไม่ได้
เออ ไม่เชื่อไหม ถ้าดาด้าน่ะ เขาสู้นะ เขาจะต้องขุดให้เจอ
เหรอ
เออ
ดาด้าอยู่ไหนตอนนี้ไป
นี่แหละ
พิสูจน์ดู
เดี๋ยวมาพิสูจน์ดู
ไปแล้วบอกไป ไปด้านหน้ากันเถอะ
เออ นี่กำลังจะเดินไป พอดีเรียกย่าไง
บอกไป
ป่ะ เดี๋ยวเราไปรดต้นชะแมบทองนะ เอฟ ซี ป่ะ อ่า เพราะว่า เมื่อวานฝนมันตกนิดเดียวเองนะ เราก็คิดว่าจะตกหนักเนาะ เออ ถ้าตกหนักเรา นะ รถพังเสียเยอะเลยนะคะ จ้ะ ประเทศเราก็ต้องแก้ไขกันไปเนาะ นะคะ ไม่มีใครอยากให้มันเกิดนะ แต่ว่ามันเกิดแล้วก็ต้อง เอ่อ แก้ไขกันไป ซ่อมกันไป นะ แต่คนไม่เป็นอะไรมากก็ดีแล้วนะคะ จ้ะ เป็นต้นมะม่วงนะ โตขึ้นมีแต่ผลก็จะได้กินกัน เดี๋ยวพอเรามีฟางปุ๊บเราก็นำฟางมากลบใส่ใส่ต้นไม้ได้ มีฟาง อืม ฝนบ่ตกที่แอนนะคะ นะคะ อืม มะขามนะคะ มะขาม เนี่ย อันนี้ก็ต้นมะพร้าวอีกต้นหนึ่งนะ เยอะมากเลยนะคะ จ้ะ อันก็ต้นขนุนนะคะ ขนุนหนุนนำนะคะ อืม อืม อ่าเราก็ช่วยกันดูแลนะคะ เอฟ ซี เนาะ จ้ะส่วนข้างในนั้นก็มีเขาเรียกว่าเอ่อสปริงเกอร์นะคะแล้วก็เอ่อเสร็จภารกิจรดต้นไม้ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ